แล้วก็ถัดมานะคะ เราก็จะมาอธิบายถึงวิธีการเพิ่มรายชื่อแพทย์ สมมติว่าเรามีแพทย์ท่านใหม่มาขึ้นเวรยังไม่เคยมีประวัติอยู่ใน FD เลยนะคะ แล้วเราจะลงไว้เพื่อที่ว่าเราจะได้ลงคนไข้แล้วก็ทำการออกบิลทำการรายการรักษาได้นะคะ วิธีการคือเราจะเข้าไปที่ตัวของlist นะคะ list ค่ะ แล้วก็จะไปที่รายชื่อทันตแพทย์เข้าไปที่ list ตัวนี้นะคะ แล้วก็รายชื่อทันตแพทย์อย่างนี้ เราก็จะใส่รหัสของเราลงไปค่ะ หลังจากนั้นก็จะขึ้นหน้าตาลักษณะนี้ให้เราเพิ่มทันตแพทย์เข้าไปนะคะเราก็จะกดไปที่เพิ่มค่ะ หลังจากนั้นก็จะใส่รายการตามนี้เลย อันนี้จะมายกตัวอย่างการสำหรับทันตแพทย์ที่เราใส่ไปแล้วนะคะ อันนี้คือทันตแพทย์ที่เรามีอยู่แล้วเราใส่ไปก็คือจะมีแบบฟอร์มคล้ายกันเลย ก็คือใส่ชื่อย่อนะคะที่ของทันตแพทย์เพื่อง่ายต่อการ คีย์รายการการรักษาบิลออกมานะคะ อย่างนี้ตัวย่อคือ KPM นะคะ ทันตแพทย์กฤษพรมงคลลิขิตนะคะ ใส่ใบทอรายละเอียดตัวนี้ DDS นะคะ เพศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ตัวความถนัดของแพทย์ก็จะเป็น ทันตแพทย์ทั่วไปนะคะ หลังจากนั้นพอเราใส่ตัวนี้ครบถ้วนหมดแล้วนะคะ เราจะไปที่กำหนดส่วนแบ่งค่ารักษาค่ะ ก็จะมีการรักษาที่เป็นรหัสทั้งหมดที่เราไว้สำหรับคีย์ในการออกบิล ทีนี้มันก็จะมีเปอร์เซ็นต์ที่ยังไม่ถูกแก้ไขอยู่นะคะ ยังไม่ถูกต้องอยู่ เราก็จะทำการแก้ไขอย่างเช่นรายการการรักษาของเอ็กซเรย์ค่ะ ส่วนใหญ่จะอยู่ในหมวด 11 นะคะ ก็จะเป็น 30% เราจะกดไปที่หัวข้อสีเขียวของมันค่ะ แบบนี้มันก็จะขึ้นมาว่าส่วนแบ่งเท่าไหร่ เราใส่ส่วนแบ่งที่ถูกต้องลงไป 30% ค่ะ แล้วกดตกลง แบบนี้ ทั้งรายการทั้งหมดของหมวดเอ็กซเรย์ก็จะกลายเป็น 30% ทั้งหมดแบบนี้ แล้วเราก็ตรวจสอบรายการอื่นๆค่ะว่าถูกต้องไหม 50% อันนี้ถูกต้องแล้ว เมื่อถูกต้องเรียบร้อยหมดทั้งหมดแล้วนะคะ ให้เรากดปิดค่ะ หลังจากนั้นกดตกลงนะคะ อันนี้ก็จะมีทันตแพทย์ตัวเนี้ยขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว ทีนี้พอเรามีทันตแพทย์แล้วค่ะ แต่ว่าตอนที่เราไปนัดหมายเนี่ย ทันตแพทย์ท่านใหม่ที่ลงมาในประวัติยังจะไม่ขึ้น เพราะฉะนั้นเราต้องทำการ set up มันขึ้นมานะคะ ด้วยการไปที่ ตัว set up เหมือนเดิมค่ะ ไปที่ appointment view นะคะ เพื่อให้รายการแพทย์ท่านใหม่ปรากฏขึ้นนะคะ ทีนี้ปัจจุบันของเราตรงนี้เรามาดูที่ขวามือของหน้าจอค่ะ มันจะเป็น F1 5 ครั้งนะคะ แล้วก็ F8 ก็คือตัวนี้นั่นเองนะคะ เราจะกดเพิ่มเข้าไป หลังจากนั้นคลุมทั้ง 5 ห้อง แล้วก็คลุมรายชื่อทันตแพทย์ทั้งหมดที่เรามี แล้วก็ใส่ตรง description ตัวนี้นะคะ เป็น F1 5 ครั้งแบบนี้เลย แล้วก็ F8 แล้วก็กดตกลงค่ะ เราก็จะสามารถนัดหมายคุณหมอที่เราเคยนัดได้ปกติ แบบนี้ค่ะ เข้าไปนัดแบบนี้เลย มันก็จะเป็นคุณหมอขึ้นมาตามตารางแบบนี้เลยค่ะ ก็จะมีคุณหมอขึ้นมาตามตารางแบบนี้ เรียบร้อยค่ะ